มองแวบเด็กนางอ้าวปวดรม นี่จ้าลูกสาวฉันแต่งหน้าให้ฉันอยู่ ดูสิ <laughs> นอนเล่นๆนะคะ บรรยากาศฝนตก แบบนี้ ก็ต้องเล่นกับลูกเล่นในบ้านกับลูก ลูกสาวกำลังแต่งหน้าให้ฉันอยู่ อือหือ สวยงาม เหมือนเลย
มันตัวเลย
มันมันหนังฟ้าเลยพี่กล้วยแต่งให้แม่สวยมา เปิดร้านด้วยรู้ว่ากล้วย <laughs> ไม่ต้องเรียนเลยนั่งทื่อวะ เอาไหม เอาร้านด้วยนักร้านไหมกล้วย
เอา
เอา มีสมาธิสุดๆเลยนะแต่ได้แต่งหน้านี่
ต้องใส่เอฟด้วยไหม
ไม่ถามอ่ะ
กูใจนี่กูใจเอฟด้วย นี่นี่
อืม
หนูก็จะดูแม่แม่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ก่อนนะ
จังทำ เป็นเหนียวดูบับดูบับ จังทำ
ช่วยไหมไหม
ก็ ด้วย
โอเค
ต้องคุย ตุ๊กตา พวกตรงนี้เนี่ยดูแกวนแต่เมียวเมียว เป็นเมียวเมียวเลยนะนกกระตาเมียวเมียวเป็นหนูบอกเดี๋ยวไปถ่ายรูป แม่แม่แม่ไปตั้งอยู่ดูดูดู
อ่า
แม่เอาน้ำน้ำนะเอาเอาเมียว
เอารถเมียว
เอาไหม
เป็นอินเดียเหรอ อินเตอร์เดียเยเยเยโรไปรอนี่
เดี๋ยวเมียวมันเป็นมาก เป็นเมียวแต่
เด็กตรงไหนเป็นแมว โอ้ย กล้วย
ไม่พูดดูกันรักเมียวเป็นรูป
มันไม่ตุ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ด้วย แม่สวย
สวยก็ได้เออเป็นดอกไม้เลย พอแล้ว
เอาเอาเมียไหม
เอาแล้วเนี่ยนี่คล้ายๆแมวแล้ว พอแล้ว
ไม่เดี๋ยว
มีกล้วยพอแล้วนะ
มันแบบนี้สวย แบบนี้สวยอ่ะ
พอแล้ว
แบบนี้สวยอ่ะ
พอแล้วนะ
ไม่ เป็นเบี้ย เว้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 
เมียว เมียวเมียวเป็นเสียงเรียกของแมว แมวนั้นไม่หยุดนิ่ง มันจะวิ่งกระโดดไปมา เมียวเมียวเมียว มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกไปหาผลไม้กิน